สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ งวดวันที่ เจ็ด เดือนธันวานะคะ หกสาม สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลขเด่นนะคะ เลขเด่นตัวเดียวบนล่างนะคะ ไม่ปักหลักนะ สถิติย้อนหลังทั้งหมดนะคะ ที่คำนวณได้จะเป็นทั้งหมด เจ็ด งวด เริ่มคำนวณนะคะ จะเป็นวันที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายนนะคะ สำหรับสูตรก็จะเป็นสูตรหลักหมื่นนะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักสิบนะคะ และบวกด้วยหนึ่งคงที่ เดี๋ยวเรามาคำนวณไปพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับวันที่ สิบสอง นะ งวดแรกของเรานะคะ หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขสี่ บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยก็คือห้า ห้า สามสิบห้านะคะ ใช้ตัวหลังก็คือเลขห้า บวกด้วยหลักสิบ หลักสิบก็คือเลขห้า และหนึ่งคงที่ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะ ได้ศูนย์ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ตัวเลขห้านะคะ ในรอบวันที่ สิบสอง ผลวันที่ สิบหก นะคะ เลขห้าที่คำนวณนะคะ จะมาเข้าอยู่ที่หลักพันนะคะ แล้วก็หลักร้อย อ่า หลักสิบนะ หลักพัน หลักสิบนะคะ งวดต่อมาวันที่ สิบหก นะคะ หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขศูนย์ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสามนะคะ หลักร้อยเป็น สี่ สี่ สาม สิบสอง ใช้ตัวหลังก็คือเลขสอง บวกด้วยหลักสิบ หลักสิบก็คือเลขห้า และบวกด้วยหนึ่งคงที่ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะคะ สามบวกห้าเป็นแปด วันที่ สิบแปด นะคะ วันที่ สิบแปด ผลตัวเลขคำนวณเลขแปดนะ มาเข้าอยู่ที่หลักร้อยนะคะ งวดต่อมาเลยนะ งวดต่อมาวันที่ สิบแปด เดือนพฤศจิกายนนะคะ หลักหมื่นก็คือเลขหก บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็นแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ตัวหลังก็คือเลขสี่ บวกด้วยหลักสิบนะคะ หลักสิบเป็นหนึ่ง และตามด้วยหนึ่งคงที่ สี่ ห้า หก นะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง ตัวหลังก็คือเลขสอง สำหรับเลขสองนะคะ ที่ตัวที่เราคำนวณนะ วันที่ สิบเก้า ผลเลขสองนะคะ ก็จะมาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะ ต่อมานะคะ วันที่ สิบเก้า หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขแปด บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยหลักสิบ หลักสิบก็คือเลขสอง บวกด้วยหนึ่งคงที่ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะคะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด วันที่ยี่สิบสามนะคะ ตัวเลขคำนวณมาเข้าอยู่ที่หลักร้อยนะคะ แล้วก็จะมีติดมาที่หลักหมื่นด้วยหนึ่งตัวนะคะ งวดต่อมานะคะ วันที่ยี่สิบสามนะ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนนะคะ หลักหมื่นก็คือเลขแปด บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็นแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกด้วยหลักสิบนะคะ หลักสิบก็คือเลขเจ็ด และบวกด้วยหนึ่งคงที่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกแปดเท่ากับสิบได้ศูนย์ วันที่ยี่สิบหกนะคะ ตัวเลขคำนวณเลขศูนย์นะ มาเข้าอยู่ที่หลักพันนะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ วันที่ยี่สิบหกนะ งวดต่อมาหลักหมื่นก็คือเลขหนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็นเก้านะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยหลักสิบก็คือเลขหนึ่ง และบวกด้วยหนึ่งคงที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ได้ศูนย์ วันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะ เลขศูนย์ที่คำนวณมาเข้าอยู่ที่หลักสิบ ต่อมานะคะ งวดต่อมาวันที่สามสิบนะ สามสิบพฤศจิกายนนะคะ หลักหมื่นก็คือเลขเก้า บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็น หก หก สามสิบแปด หลักสิบเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะคะ บวกแปดเป็นสิบแปด ตัวหลังก็คือเลขแปด วันที่สามนะคะ ที่ผ่านมาตัวเลขคำนวณนะคะ เลขแปดมาเข้าอยู่ที่หลักร้อยนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือวันที่สามนะ หลักหมื่นก็คือเลขสี่ บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยคูณด้วยสาม หลักร้อยเป็นแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกด้วยหลักสิบ หลักสิบเป็นสอง และบวกด้วยหนึ่งคงที่ สี่บวกสี่เป็นแปด บวกสองเป็นสิบนะคะ บวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใช้ตัวหลังก็คือเลขหนึ่งสำหรับนะคะ ในรอบวันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดนะคะ รอบวันจันทร์นะ รอบนี้ตัวเลขตัวเดียวนะคะ ในรอบนี้จะเป็นเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งนะคะ การเบิ้ลการคู่เนาะมาคู่เป็นเลขเบิ้ลนะคะ ระวังนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขของเราเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ ทั้งหมดเลย นะ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ใช้สติในการเลือกนำตัวเลขไปใช้นะ เพราะว่าของเราจะย้ำทุกคลิปนะคะ ว่าของเราจะเป็นการคำนวณล้วนๆนะคะ เป็นการคำนวณนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขนะคะ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะคะ อีกหนึ่งตัวเลขเนาะ อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ